อืมตายสวัสดีครับทุกคนวันนี้คุณก็อยู่ในรายการ Red Lion Gamer นะครับ วันนี้ เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ UnitCraft Network นะ UnitCraft Network นะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ของเวอร์ชันหนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า และ หนึ่งจุดสิบ นะครับ เดี๋ยวลิงก์เดี๋ยวไม่ไม่ใช่เดี๋ยวลิงก์สิ เดี๋ยวเอ่อ ไอ ดี เซิร์ฟผมไว้ใต้คลิปนะครับ เซิร์ฟนี้ก็จะมีให้เลือกแบบหลายอย่างครับ เป็นไม่ต้อง ไอ ดี แท้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเพิ่มแสงก่อน ซึ่ง Minecraft หนึ่งจุดสิบ นี่ ถ้าได้ในเซิร์ฟนี้จะดีมากตรงสามารถใช้ skin set ได้ครับ ผมทำให้ดูครับ skin set เออ เป็นโอเค โอเค เป็น พี พี นะครับ นี่ครับ เป็นเรียบร้อยครับ แต่เราจะไม่เป็นนะ ถ้าเปลี่ยนไปแล้วต้องรออีกสิบห้าวินาทีนะครับ เดี๋ยวจะกลับเป็นผมคนเดิมนะ อีกสามสิบวินี่ว่ะอะไรนะมันกี่วิกันแน่วะยังกลับไม่ได้อีกแล้วกลับมาเป็นคนเดิมแล้วนะครับ เอ่อ music ไง music เออเราจะไปเล่นมินิเกม Bed War นะครับ นี่คือคลิปใหม่ผมครับ เราทำเป็น เออ อะไรวะ จะทำเป็น Bed War ผมจะทำเป็นคลิปหลักของ เป็นคลิปหลักของ channel ไว้นะครับ เห็นว่ามีคนเล่น Bed War เยอะนะครับ เลยมาเล่นตามนะครับ อันนี้ผมลงที่จะแพ็ก สาม ดี นะครับ ใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมเอาลิงก์โหลดไว้ข้างใต้ครับ เห็นไหมครับ สาม ดี มาแล้ว อันนี้ก็เหมือนอันนี้ก็เหมือน สาม ดี นะครับ แต่ต้นไม้นี่ไม่เป็น สาม ดี นะ นี่ สาม ดี ครับ เออ สวัสดีค่ะ เออตรงไหนเล่น โอ้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ครับ เออ เป็นทีมบูนะครับ สวัสดีเพื่อน เราทีมบูด้วยกันนะเพื่อน อ้าว สังเกตนะครับว่าเตียงมันจะ เออ เหมือนกับว่ามัน เออ เหมือนกับว่ามันอะไรนะ มันสมจริงขึ้นนะครับ สามารถ donate ให้ผมได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์ donate ผมจะไว้ใต้คลิปนะครับ เป็น donate ของ True Wallet นะครับ จะเก็บไปซื้อ ไอ ดี แท้ Minecraft นะ สำหรับใครบริจาคก็ขอให้ร่ำให้รวยนะ Start เก่งอีก อ้าวได้อยู่ทีมกับคุณผู้หญิง ทำไมทีมเรามีแค่สามคนเดียวอะ นี่นี่หนีไปคุณผู้หญิงอย่ามาใกล้ผม เจ้าของคนเดียวขี้งก ว่าเตียงนอนตรงไหนวะ เอาปิดประตูทำไมวะ นี่คือเตียงนอน ปกป้องเตียงนอนสุดชีวิตครับ นี่นะ เอา เอ็น พี ซี อยู่นี่นี่วะ เออต้องดรอปของอันอื่นนี่อยู่ไหนนะ ฉันอยากได้บล็อก มาป้องกันบ้าน โอ้กระตุกกระตุก เออ แค่นี้แหละ กระตุกเพราะอัดคลิปนะครับ ถ้าเล่นเองไม่กระตุกหรอก ปิดประตูใส่ก่อนเอาไว้ โอ้กระตุก โอ้วางบล็อกนี่กระตุกครับ Fuck Fucking man What เดี๋ยวผมขอปะไว้ไอ้เจ้านี้ลงก่อน รู้สึกว่าขุดบล็อกแล้วมันแหลกๆไงไม่รู้นะ เออ รอสักแป๊บนึงนะครับ เครื่องผมไม่แรงนะ คอมกระจอกกระจอก โน้ตบุ๊กด้วยไม่ใช่คอม เออโมชิเนีย เอามา เฮ้ยเพื่อน เปิดทางให้ข้าหน่อย อยู่คนเดียวมันเหงา ยังไงขุดวางบล็อกก็ยังแหลกเหมือนเดิมเลยนะ กระตุกด้วยไม่ใช่แหลก ผมไม่ต้องปรับแบบกากแล้วนะครับ ให้นี่ frame rate ต้องลงสักนิดหนึ่งนะ โอ้ บอกเลยว่าคอมโคตรกาก สักแป๊บหนึ่งนะ ทำไมถึงคอมเป็นอย่างนี้วะ ต้องปิดนะครับ ว่าปรับอันนี้เพิ่มละไอ เออนี่ไง ที เอ็น ที ที เอ็น ที ใครวะดูแม่ง อ๋ออันนี้ไม่มีท้องนี่เองมันเป็นเอ่ออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ watch เอ่อ ความอะไรที่หดหู่แสนทรมานมาก ไม่ อ้อไม่ แล้วขึ้นมาทำไมวะอ๋อโดน <laughs> ผมมันโง่ ช่วยด้วย ต้องไม่เสียงประตูเปิดเท่งเลยวะตึ้ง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  เลียดเหล็กเหล็ก นี่ เราจะมาหาเดียวก่อนนะครับ เอามา เออเอานี่มา แล้วก็ชุดก็ชุดก็ตามด้วยแม่ ที เอ็น ที สิ โห ใช้เยอะเกินไปไหม เฮ้ยอยากได้ไอ้ที่สุ่มมา แต่ก่อนผมมีสุ่มได้จากของไม่ดีครับเหมือนกับลัคกี้บ็อก อย่า เฮดเดอร์ได้ชุดมานะครับ ชุดเก่าแล้วก็ทิ้งไปทิ้งไป เมื่อกี้มัน drop ตรงไหนวะผมไม่สังเกตอ๋อตรงนี้ใช่ไหม มีไฟแช็กเพื่อนใครมีไฟแช็ก ขอไฟแช็กหน่อย ขอความเห็นใจจากพวกนายทุกคน เออไฟแช็ก อยากกินตำทั่วตำไทย โอ้ what man ธนูธนูใช้อะไรโอ้โห มันก็สลอยที่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ สามโก โกไปเอาอยู่นู้นใช่ไหม จะไม่ผิดนะ นั่นเป็นความระมัดระวังครับ อ้าวเพื่อน ต้องกลับไปต่อ เฮ้ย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  ใครเร็วใครได้ ทำไมดันมีไอตัว สุ่มดอกมาจังเลยเนาะ ต้องไปปกป้องบ้านนะครับ อะไรวะ เราช่างหัวมันนะครับ ไม่สนใจเรื่องแค่นี้อยู่แล้ว ออกไปเพื่อน เอาทำไมไม่ชุดทองอยู่ไงวะ ชุดทองใช้อะไรเอาอ่ะ ชุดทองอ่ะ เอาเหล็ก อ่า แลกของที่มีแล้ว โอ้ สมอง สมอง อ่ะกดจะดอกไปนะครับ เอ๊ะมีคนไปบุกแจ้งทีมเราไหมวะ อ๋อ ทีมเรา โอ้ ไปสวนป่าหน้าสะพานสาม สะพานพระรามสาม ไม่ใช่สะพานสาม มันไม่คิดว่าจะวางให้เพื่อนเข้ามาด้วยใช่ไหม อ้าว ไม่ใช่คนตรงนี้นี่หว่า เย็ด เย็ด ไม่เพิ่มเลือดเร็ว เย็ดได้เพชรไปแล้วอันนึงเนี่ยต้องต่อทาง ต้องต่อทางกลับ กระตุกกระตุกอ้าอ้าติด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  เป็นที่อะไรวะ What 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 อ่ะ ออกไปละ อ๋อ เอาอีกแล้วอีกแล้ว อ๋อ กูจะไม่อยู่ตรงหญ้าละ กูเข็ด กูเข็ดกุหลาบเลย ได้ไปสองอันละในเอ่อได้ในบ้านเราวะ โอ้ยอีกแล้วอีกแล้วไอสัตว์เอ้ย โอ้ไอเหี้ย เหี้ยอะไรของมึงวะ กูจะไม่มาอีกละ ไอสัตว์ไอสัตว์ คนไม้ไม้หัวฆ่ากูละเอ้ยไม้หัวใช่ไหมเออใช่ใช่ เอา สีเขียวแตกแล้วครับ อ้าวอีกคนหนึ่งอยู่ทีมเราหายไปไหนเนาะ มันออกล่ะ นี่มันก็เป็นปริศนา อ่าอีนี้แม่งก็ไม่เดินไปไหนมาไหนเลยอยู่เฉยๆอ่ะ yes ทำไมคุณทำไมวะนี่ น้ำเปล่าเอามาทำไม ใครอยากจะได้น้ำเปล่า เอาเพื่อนเพื่อนขยับแล้ว เมื่อกี้เรียกสดามันว่าไม่ขยับเลย เฮ้ยไอสัตว์กูตกใจ โอ้ตกใจเสียงไอ้อันนี้แตกแล้ว yes เออเมื่อกี้ว่าผมจะเอาอะไรนะเพชรเอ้ย ใครวางวะ อ๋อ แป๊บนึง เออต้องเอายา โนติ้งไป แล้วก็ ตะกุง ไปเอานี้ไปมามามา เอาแค่นี้แหละ เฮ้ย เพื่อนรับฝากแบบท่าน ว้าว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  ว้าว นี่แน่ นี่แน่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  แล้วไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยเอาอีกแล้วเว้ย โอ้ <laughs> รู้สึกว่าเพื่อนยังไม่ค่อยเล่นเลยนะครับ ผมก็ขอออกไปเป็นเล่นแบบเออ ทับยังไงวะ ออก หิวก่อน ซับ ออกยังไงวะ ไม่รู้ที่ออก อืม ไอ้นี่มันก็อยู่เฉย เฮ้ยตายตี อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งของฉัน ไม่ไม่ โอ้ กูปล่อยเลย กูปล่อยนะ กูปล่อย ฉันคือซุปเปอร์ฮีโร่ ฆ่ามัน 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 กูตาย โอ้ ฆ่าผมเลยพี่ มึงไม่มีอะไรจะเสียแล้วพี่ที่ฆ่าผมไม่ตาย เอา มึงฆ่าดีๆก็ได้ ไม่ อ่ะ เราจะไป ผมว่าผมเล่นสกายวอลดีกว่านะ สกายวอล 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 ว้าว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  เหมือนกูบ้าไปเลยนะ โอ้ skin โอเค โอเค skin เก่าด้วย ฉัน skin ใหม่นะ ฉัน skin ใหม่กว่าของใหม่ล่าสุด อันนี้มันของเก่าไปแล้ว โอ้ Watch ไททัน ไททันนี่ไม่ใช่พวกแบบในหนังการ์ตูนที่มันจับจับคนแดกนะครับ ไม่ใช่นะ ไททันนี่มีความหมายว่ายักษ์นะ เราจะเลือกเกิดเป็นสายยิง ในเมื่อเกิดมาแบบนี้ต้องทำเท่าที่มีเออเดี๋ยวนะ วิสุดยอดเลยไฟ เออใกล้เต็มแล้วอีกคนเดียวอีกคนเดียว สิบห้า สิบ ใครก็สอบแล้วมั้งผมครับอีกสัปดาห์เดียวก็สอบแล้ว ถ้าติดรอมาคือจบชีวิตตู คุณแม่ค่าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ โหเกิดมาแม่งก็ติดติดสถานะอะไรนะแข็งแกร่งไงไหม สถานะแข็งแกร่ง เดี๋ยวเราไม่เปลี่ยนสกินกลับด้วยว่ะ อ้าวอันนี้ไม่มีสุ่มนี่ว่ะ ขอโทษครับผมติดที่ใส่ <laughs> yes โอ้ย เสียงนี้คือเสียงมีคนในเกมเสียชีวิตไปนะครับ จะคิดไปไกลนะ เชี่ย สายยิงไก่ แต่ข้างล่างมีของไหม ไม่มีนะครับ อ๋อไอ้ไอ้นี่ตายนี่เองไม่ว่าใครตาย นี่ผมวิทยาโลแบบวิทยาโล What เนี่ยผมเคยตกตายพวกนี้มาก่อนแล้วนะครับ เน็ตกระตุกครับ Yes ของดีๆไม่เอากลับไปด้วย อ๋ออันนี้ก็ไม่อยู่ อ๋อเมื่อกี้รู้สึกว่าเจอมันอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ โอ้โอ้โอ้แม่โอ้ยสัตว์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 จบ โอ้ skin เริ่มกลับกันเป็น skin set ที อาร์ จี รีเวนเอลิแวนดิ อ่านชื่อ skin เองก็ผิด skin ไปเกมคนอื่นมานะครับ อยากกินตำซั่วตำไทยกิน ตำมะระกอ อยากกินตำใส่มะละกอ แต่จะขอ จะตำเผ็ดเลยได้ไหม ฉันจะจบคลิปแล้ว ก็คลิปนี้จบกันไว้เท่านี้ครับ นี่ก็คิดว่าเป็นคลิปแรกขำๆสนุกสนุกเพลินๆรื่นเริงบันเทิงดีนะครับ คลิปนี้ขอจบกันไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวนอนตื่นสายเดี๋ยวไปเรียนไม่ทันนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ บ๊ายบายจ้าทุกคน